Hello, สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Dạ, xin chào, xin chào nước Việt Nam nha mọi người ơi. Bữa nay em cũng là qua uống cà phê nha. Uống cà phê. Đây, ba trái táo. สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ หนิงมาดื่มกาแฟเนาะ ดื่มกาแฟเสร็จแล้วก็มี 3 ลูกแอปเปิลนะคะ นี่กาแฟของหนิงนะคะ หนิงให้มันลงอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็หนิงก็นี่มาใส่แก้วแบบนี้เลยค่ะ ว้าว เท่เลย <laughs> Em á không có ly á หนิงอ่ะไม่มีแก้วนะคะ หนิงก็เลยเอามาใส่แก้วแบบนี้เนาะ จะได้เห็นกันชัดๆว่าหนิงuốngกาแฟดำๆนะคะ กาแฟดำๆขมๆนะคะ นี่จะได้แบบว่าดื่มง่ายๆเนาะ เชียร์เชียร์เนี่ย เชียร์กาแฟดำ <laughs> สวัสดีนะคะ สวัสดีน้อง นี่ หนิงก็จะเอาแบบไหนดีนะ เอาแอปเปิลมาทางนี้ นี่ กาแฟดำของนี่ <laughs> เดี๋ยว เอาไว้ประมาณนี้เนาะ ไม่ละ แอปเปิลนะคะ อันนี้หนิงมีแอปเปิล3ลูกนะคะ 3ลูกเนี่ย Ba trái táo nha. Hôm nay là tới trễ nha mọi người ơi. Cũng 10 giờ rưỡi. Wow. Đó, ở trong giai đoạn nha, ở trong giai đoạn đó mình uống cà phê nha là tốt nhất nha. <laughs> Nghe nha hoài. <laughs> ใช่ไหมคะ แป๊บหนึ่งนะ หนิงกำลังรูซูบูอยู่ค่ะ Cà phê này nha, mình uống là tốt nhất nha. Cái giờ nó mình uống á, là 9 giờ rưỡi tới 11 giờ rưỡi nha mọi người ơi. Đừng có uống quá lố nha, nó có caffeine.
Ở trong cơ thể mình là 10 tiếng á, nếu mà mình uống quá lố đó, thật ra là sẽ là không có qua 2 giờ á, 2 giờ trưa á. Nếu mà qua 2 giờ trưa á, mình không có nên uống cà phê nó đậm đặc nha, không có nên uống cà phê Robusta nha, mình nó phải uống Arabica. Cái Arabica là được rồi, Robusta này là nó sẽ caffeine, nó sẽ mạnh hơn, đậm đặc hơn gấp 3 lần của Arabica. กาแฟดำของหนิงนะคะ ขมมากๆเลยนะคะ สวัสดีตอนเช้านะทุกท่าน นี่มาดื่มกาแฟให้ดูนะ ดูกันชัดๆว่าวันนี้หนิงแก้วของหนิงนะ เอาแก้วแบบนี้เลยค่ะ ใส่แก้วแบบนี้มันดื่มยากด้วยใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ แก้วแบบนี้มันดื่มยากอะค่ะ ถ้วยแบบนั้นนะ มันก็หกตลอดอะค่ะ หนิงก็เลย เอ๊ะ คิดแบบไหน ที่บ้านหนิงมีแก้วแบบนี้เองค่ะ แก้วแบบว่าที่มีหูกำอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มี Không có nha mọi người ơi. ดื่มกาแฟนะตกดีต่อสุขภาพของเรานะคะ เราก็คือเวลามันมีนะ ดื่มกาแฟตอนเช้านะคะ เวลาเราตื่นขึ้นมาค่ะ 2 ชั่วโมงนะคะ เรายังไม่ต้องดื่มนะคะ กาแฟนะคะ กาแฟดำๆนะ ไม่ต้องใส่น้ำตาล ไม่ต้องใส่นมนะคะ เพื่อนๆ ก็คือหลัง 2 ชั่วโมงหรือ 2 ชั่วโมงครึ่งค่ะ เราถึงจะดื่มได้นะคะ ตอนที่เราตื่นใหม่ๆ ร่างกายของคนเรานะคะ มันจะมีพวกสารอะ สารนั่นก็คือคอร์ติซอล คอร์ติซอลคือทำให้เรายังมีพลังงานเยอะนะคะ พลังงานกระปรี้กระเป๋าเยอะค่ะ หลัง 2 ชั่วโมงเนี่ยค่ะ ไอ้เจ้าคอร์ติซอลนะคะ มันจะหมดไปนะคะ ก็คือเจ้าอีกตัวหนึ่งค่ะ มาแทนนะคะ มาแทนที่ของมันก็คืออะดีโนซินนะคะ อะดีโนซินเนี่ยค่ะ มันทำให้เราตัวเนี่ยค่ะ มันทำให้เราง่วงนอนค่ะ ไม่กระปรี้กระเป๋าใช่ไหมคะ มันคือง่วงๆหาวๆ คือไม่กระฉับกระเฉงอะค่ะ เราคือร่างกายตอนนั้นคือร่างกายของเราต้องการคาเฟอีนนะคะ คาเฟอีนก็คือกาแฟนะคะ กาแฟดำๆแบบเนี้ยค่ะ ดื่มวันละครั้งก็คือดีที่สุดค่ะ ตอนเช้าๆนะคะ ประมาณ 9 โมงครึ่งถึง 11 โมงครึ่งนะคะ เพื่อนๆ ทำตามแบบนี้เลยค่ะ คือเวลาเราดื่มกาแฟเนี่ยค่ะ มันมีประโยชน์หลายหลายอย่างค่ะ เวลาดื่มกาแฟเข้าไปใช่ไหมคะ มันก็คือเข้าไปในเส้นเลือดของเราค่ะ คือจะไปเลี้ยงในหัวใจ มันจะไปทั่วร่างกายของเราค่ะ จะไปถึงหัวใจเราใช่ไหม หัวใจเราคือจะเต้นเร็วค่ะ จะเต้นเร็วนะคะ มันก็คือจะสั่งขึ้นไปในสมองของเราค่ะ ก็คือ ร่างกายของเราคือเลือดมันนะคะ มันจะวิ่งไปเร็วมากในร่างกายของเราทำให้ร่างกายของเราตื่นตัวนะคะก็คือหน้าตาก็คือตาก็โตๆแบบนี้นะคะมีแรงนะคะทำมาหากินใช่ไหมคะ เนาะแบบนี้นะคะกาแฟดำเนี่ยค่ะมันจะดีต่อสุขภาพของเราเวลาเราดื่มเข้าไปแล้วนะคะมันก็คือจะทำให้เรานะคะ ดีที่สุดก็คือ ผิวของเราค่ะจะได้สวยใช่ไหมคะลดริ้วรอยด้วยค่ะชะลอความแก่ด้วยนะคะมันมีสรรพคุณเยอะมากค่ะมันหลายอย่างค่ะก็คือ มันจะไปลดอาการในเขาเรียกว่าอะไร มะเร็งมดลูกเนี้ยมะเร็งเต้านมใช่ไหมคะแล้วก็อะไรอ่ะ ไขมันฟอกตับอะไรนะคะมันจะไปดีท็อกให้หมดในร่างกายของเราเวลาเราดื่มกาแฟนะคะ ตอนเช้าๆใช่ไหม มันจะทำให้เรากระปรี้กระเปร่าอะค่ะตอนเช้าเราดื่มเราตื่นมาเราคือดื่มน้ำก่อนเลยทำนู่นทำนี่อาบน้ำหรือว่า ทำทุกๆอย่าง แต่งตัวทุกอย่างให้เวลาผ่านไป2ชั่วโมง2ชั่วโมงเราถึงมาดื่มกาแฟนะคะทุกท่านนะ เนี่ยค่ะทำให้เรารูขุมขนของเรานะคะมันจะ เล็กลงค่ะผิวก็คือจะสวยขึ้นนะคะ ตอนกลางวันเนี่ยทำไมถึงเราถึงดื่มช่วงประมาณนั้นใช่ไหมคะช่วงที่ดื่มอ่ะมันจะดีที่สุดแต่ว่าบางคนก็คือดื่มวันหนึ่ง2ครั้งใช่ไหมคะอีกครั้งคือไม่ต้องให้มันเกินประมาณบ่ายสองเนี่ยค่ะบ่ายสองบ่ายสามอ่ะตอนกลางวันดีที่สุดนะคะเวลาเราดื่มเข้าไปนะคะเจ้าไอ้กาเฟอีนในตัวในกาแฟดำเนี่ยค่ะมันจะอยู่ในร่างกายเราถึง10ชั่วโมงเลยนะ ก็คือเขาก็เลยบอกว่าตอนกลางบ่าย2โมงหลังบ่าย2โมงไม่ต้องดื่มกาแฟค่ะเราดื่มกาแฟแล้วคือตอนกลางคืนเราคือจะ นอนไม่หลับแค่นั้นเอง มันจะทำให้เราแบบว่าตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาไงก็คือนอนไม่หลับเลยตอนคืนอย่างเงี้ยค่ะทำไมถึงหัวใจของเราอ่ะ ตอนกลางวันมันจะเต้นแรงกว่าเต้นเร็วกว่าใช่ไหมคะ ก็คือเวลาเราดื่มกาแฟเนี่ยค่ะมันก็คือจะทำให้เรากระฉับกระเฉงใช่ไหมคนเรานะหัวใจคนเราคือตอนกลางคืนเนี่ยมันจะเต้นช้ากว่าตอนกลางวันนะคะเวลาเรานอนเนี่ยค่ะมันก็คือจะเต้นช้ามากหัวใจของเรานะคะมันก็คือทำให้เราแบบว่าร่างกายเราก็คือตอนคืนคือเราทำไมถึงไม่ค่อยไปออกตื่นไปเข้าห้องน้ำปวดฉี่นี่ใช่ไหมคะมันจะเป็นแบบนี้ตอนกลางวันถ้าเวลาเราดื่มกาแฟเข้าไปใช่ไหมมันจะไป ขับสารอะไรต่างๆที่ไม่ดีดีท็อกในร่างกายของเราค่ะมันจะออกมาใช่ไหมคะมันทำให้เราไปฉี่ ไป เขาเรียกว่าอะไรถ่ายหนักถ่ายเบานะคะมันก็คือจะไปบังคับตัวนั่นแหละค่ะ มันจะดีท็อกร่างกายของเรานะคะดีมากๆนะคะ ตั้งแต่หนิงดื่มกาแฟเนี่ยมาค่ะ ที่สำคัญนะมันลดน้ำหนักได้ด้วยนะคะทุกท่าน ขมเหมือนกันนะคะไม่ใช่ไม่ขมนะ วันนี้นะคะหนิงก็มาพูดภาษาไทยเนาะ เนี่ยค่ะก็คือ ตอนนี้ใช่ไหมหนิงดื่มกาแฟเข้าไปแล้วใช่ไหม ตาโตมากค่ะไปแล้วนะคะวันหลังมาเล่าให้กันฟังอีกนะคะสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะตอนเช้าวันที่2เนี่ยนะคะวันอังคารขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเนี่ย Dạ, xin chào nước Việt Nam, chúc mọi người luôn luôn có nhiều sức khỏe và vui vẻ nha. May mắn trong công việc của mình nha. Bye bye.